เบลล่า ราณีพร้อมมีรักครั้งใหม่ เผยชัดสเปคหนุ่มต้องเป็นคนแบบนี้ เบลล่า ราณีเผยชัดสเปคหนุ่มต้องเป็นคนแบบนี้ โสดมานานสำหรับนางเอกซุปตาเบลล่า ราณีเราจะเห็นว่าเธอนั้นถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่มาโดยตลอด ล่าสุดเธอเปิดใจในรายการยังไงไหนเล่ามา อี พี แปดสิบสอง ซึ่งมีบางช่วงบางตอนได้เผยว่าถ้ามีแฟนก็จะสายอ้อน ด้วยความที่ใส่ใจคนอยู่แล้ว ถ้าเป็นแฟนก็คูณร้อยไปเลย สถานะหัวใจตอนนี้โสดสนิทเลย ถามว่าพร้อมจะมีรักครั้งใหม่หรือยัง สาวเบลล่าเผยว่าพร้อม นอกจากนี้ก็ยังเผยสเปคต่อว่า ภายนอกชอบคนที่มีบุคลิกดี ภาพรวม เพราะเราต้องมองหน้ากันตลอด ชอบคนมีจิตใจดี นึกถึงคนอื่น ไม่จำเป็นต้องอายุโตกว่า ยอมรับคิดเรื่องครอบครัว ถ้าเจอคนที่ใช่โสดมาสักพักหนึ่งก็มีความสุขดี ได้ไปนู่นไปนี่ ได้เจอเพื่อน เจอเพื่อนใหม่ๆ พยายามพาตนเองออกไปในที่ใหม่ๆบ้าง ตนไม่ขี้น้อยใจ ไม่ขี้หึง บางทีไม่มีเวลาก็อย่าน้อยใจนะ